อย่างที่เกริ่นไปนะครับหนีไม่พ้นกลุ่มโรงพยาบาลนะเพราะว่าหาตัวเล่นยากมากช่วงนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะเราเอาหุ้นมา
<chuckles> วนอยู่กลุ่มนี้
เรียกว่าเอาหุ้นมารีไซเคิล มาเชียร์กันเพราะว่ามันก็เป็นกลุ่มที่ราคาแข็งแรงจริงนะครับอย่างเมื่อวานนี้ตลาดลบ18เนี่ย
ค่ะ
BCH กับ CHG ที่เราแนะนำเนี่ย
เขียว
ก็บวกหัวขึ้นมาได้นะครับวันนี้เลือก EKH มาเพราะว่าเรามีคาดการณ์กำไรไตรมาสที่2ซึ่ง ตลาดเนี่ยคาดว่ากำไรไตรมาส2เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ40ต้นๆนะครับ43ล้านแต่เราคิดว่าต่ำเกินไปนะครับเราคาดกำไรไตรมาส2เนี่ย47ล้านนะครับโต 40% Q on Q เลยนะครับโตก้าวกระโดดมากเพราะว่าโควิดเนี่ยต้องบอกว่าเร่งตัวตั้งแต่ช่วงเมษาละ แล้วก็ปีที่แล้วไม่ต้องพูดถึงเลยนะปีที่แล้วขาดทุนนะครับสำหรับ EKH เพราะฉะนั้นเนี่ย Q2 นี้ต้องบอกว่ากำไรเนี่ยใกล้ระดับ New High มากนะครับ New High ที่High ที่ EKH เคยทำได้เนี่ยอยู่ที่ไตรมาส3ปี 2019 นะครับประมาณ 48-49 ล้านต้องบอกว่าไตรมาสนี้เนี่ยเฉียดมากแต่ว่าไม่ต้องกลัว
ตอนนั้นไม่มีโควิด
ตอนนั้นไม่มีครับ
แล้วก็ตอนนั้นเปิดตึกใหม่ใช่ไหมคะเปิดตึกกุมารเวช
ใช่ครับตอนนั้นคือแบบสถานการณ์ดีมากผู้ป่วยเยอะนะครับ แต่ไตรมาสที่3ปีนี้เนี่ยปี 2021 เนี่ย ทะลุแน่นอนนะครับอันนี้คือด้วยความที่เราเห็นเลขของเดือนกรกฎาคมแล้วเนี่ย15วัน20วันที่ผ่านมาเนี่ย รายได้นะครับ เพิ่มจากเดือนมิถุนาเนี่ย 50% นะครับเพราะว่าตัวเลขโควิดที่มันพุ่งขึ้นมาเนี่ยมันทำให้คือ EKH เนี่ยเขามีเตียงในตึกเดิมประมาณ80เตียงในตึกใหม่ประมาณ60แต่ตอนนี้เนี่ยเตียงตึกเดิมเนี่ยเอาไว้รับผู้ป่วยโควิดอย่างเดียวเลยคือแยกนะครับระหว่างผู้ป่วยปกติกับผู้ป่วยโควิดไอ้ที่มี80เตียงเนี่ยตอนนี้คือมี200กว่าเตียงนะครับเพราะว่าห้องนึงตอนนี้นอน 2-3 คนละ
อืม
เพราะฉะนั้น capacity เนี่ยนอกเหนือจากที่โรงพยาบาลเขาที่มีถ้าคูณกันไปกันมาเนี่ยประมาณ200กว่าเตียงเนี่ยบวกกับโรงพยาบาลสนามที่เขาไปทำกับทางหน่วยงานของรัฐอีกประมาณ200เตียงเนี่ยตอนนี้เนี่ย capacity คือ400ถึง500เตียงนะซึ่งเต็มนะฮะตอนนี้เนี่ยเต็มเลยเพราะว่าโควิดเยอะมากจริง
อืม
บริษัทบอกว่าสมมติเข้ามาตรวจ100คนเนี่ยเป็นโควิดประมาณ40คนนะครับเข้ามาตรวจ200เป็น 8คืออัตราการติดตอนนี้เนี่ยตรวจเนี่ยพบ
อือหือ โอ้โห
40% ของคนที่เข้ามาตรวจเลย นะฮะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าคือโรงพยาบาลเนี่ยก็จะได้ในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็ทำให้กำไร Q3 เนี่ยจะทำ new high แล้วทั้งปีเนี่ยเดิมที่เราคาดกำไรไว้สักประมาณ120ล้านแต่ไตรมาสแรกออกมาแล้ว33ถ้าไตรมาส2ออกมาตามคาดที่47เนี่ยมันก็ประมาณ80ล้านแล้วซึ่งมันคิดเป็นประมาณ 70% ของกำไรทั้งปีเพราะฉะนั้นมันกำไรมันต่ำเกินไปนะครับผมก็เลยปรับกำไรปีนี้ขึ้นจาก117เนี่ยขึ้นมาเป็นประมาณ164ล้านนะครับโต 128% year on year สำหรับปีนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็ทำไว้แฟลตๆนะครับโตแค่ประมาณ 2% เพราะว่าปีนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นฐานที่ค่อนข้างสูง แต่ก็ยังมองว่าระยะยาวเนี่ย ถ้าสถานการณ์กลับมาเป็นปกติ EKH ก็จะได้ในส่วนของผู้ป่วยหรือว่าลูกค้า
IVF
IVF ต้องไม่เรียกว่าผู้ป่วยลูกค้า IVF ชาวจีนที่จะกลับมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าระยะสั้นก็ได้เรื่องของโควิดระยะยาวถ้าเปิดประเทศก็ได้เรื่องของ IVF อยู่ก็เลยปรับกำไรแล้วก็ปรับเป้าขึ้นนะครับราคาเป้าหมายปีหน้าตอนนี้เนี่ยปรับขึ้นเป็น 9.20 บาทนะครับจากเดิมเนี่ยให้ไว้อยู่ที่ 8.40 บาท นะครับแล้วก็ยังแนะนำซื้อเหมือนเดิมเป็นตัวที่ชอบเหมือนเดิมในส่วนของโรงพยาบาลขนาดเล็กแล้วก็วันนี้เลือกเป็น Top Pick เลยนะฮะสำหรับตัวหุ้นเด่นของเรา